หนูดีมันด้วยจ้า โอ้เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร อ่ะ
เฮ้ย ทุกคนเสียงอะไรอ่ะ
เด็กๆเฮ้ย
เสียงคุ้นๆอ่ะ
เด็กๆได้ยินเสียงไหมมันมีได้ยินเสียงอะไรนะแถวๆนี้อ่ะ
ใช่ ใช่
เฮ้ย
แล้วป๊าป๊าก็ไม่อยู่ด้วย
ป๋าก็ไม่อยู่ด้วยเสียงเหมือนอยู่ในเกมเกมอะไรนะน้องนาย
แกยี่มด
Skibidi Toilet ใช่ไหม
แกยี่มดที่มันมีหัวชักโครก
อุ้ย ที่มันมีหัวชักโครกที่หัวมันออกมาชักโครกใช่ไหมพี่เตย
ที่เราเห็นเต็มเลยใน YouTube หรือว่ามันเป็นมาโผล่ในบ้านเรา
อุ้ยใช่เห็นเต็มเลยใน YouTube
จีดีมินิยมเดเดจีดีมินิยมเดเดแล้วเราไปตามหาไหม
หรือว่ามันจะมาโผล่ที่บ้านเราจริงๆ
เฮ้ย นั่นไง ไม่ดี
ไปวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีเฮ้ยเด็กๆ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 อยู่ไหน
อยู่นี่
เด็กๆมามีรู้แล้ว
ที่เอาตัวรอดสกิบิดี้
ใช่แล้วห้าวิธีเอาตัวรอดจาก Skibidi Toilet มามีรู้แล้วรู้แล้วแล้วว่าเราจะหนีจาก
สกิบิดี้
Skibidi ยังไง วิธีที่หนึ่งยืนเป็นหุ่น
โอ้ ย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง Skibidi มาแล้วยืนเป็นหุ่นยืนเป็นหุ่นห้ามกระดุกกระดิกนะเด็กๆห้ามกระดุกกระดิกเลย
โอ้ยนะ อะจิว
Skibidi dum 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 this kiss skibidi dum dum hit hit C B D dum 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 this kiss เด็กๆอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยเด็กๆนิ่งไว้นิ่งไว้ Skibidi มาแล้วเฮ้ยนิ่งไว้ นิ่งไว้นิ่งไว้เฮ้ยเฮ้ย คุณเขาอย่าพูดสิ เฮ้ย เด็กๆอยู่นิ่งๆไว้นะ เฮ้ย
ไม่มีคนอยู่เลย
เห็นไหมวิธีนี้ได้ผล นี่
จิว
เฮ้ยเฮ้ยมามีว่าวิธีนี้ไม่ได้ผล
ไม่
เน่ มามีเด็กๆช่วยกันคิดว่าเอาเอาวิธีอะไรวิธีที่สอง
กั้นหายใจ ใจ
กั้นหายใจ ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะกั้นหายใจบีบจมูกแบบนี้เลย ดูสิว่า Skibidi จะเห็นเราไหมใช่ไหมพี่ดี
ใช่เราต้องหายใจทางปาก
อ้อยเราหายใจไม่ได้เลยใช่ไหมไอติม
ใช่สกิมินี่มาแล้ว
อ้าว อ้าย Skibidi มาอีกแล้ว เด็กๆกั้นหายใจกั้นหายใจแล้ว
Skibidi dum dum
เฮ้ย
ได้กิน เด็กๆอยู่แถวนี้
เฮ้ยจะได้กลิ่นเราได้ยังไงเนี่ยเด็กๆเรากั้นหายใจอยู่ว่ะ
พูดหรือเปล่า
ไม่มีใครพูดเลยนะ
อืม
เฮ้ยเด็กๆกั้นหายใจอยู่
ปู
อืม
อุ้ย
สกิบิดี
กั้นไว้พี่ดีกั้นไว้
ปูดอ่ะ
กั้นไว้
อืม
ปูดอ่ะปูดอ่ะ
อืม
กั้นไว้กั้นไว้พี่ดี
ไม่มีเลย
เห็นไหม วิธีนี้ได้ผล
อื ม
ปูดอ่ะปั๊บปูดอ่ะปั๊บปูดอ่ะ
สงสัยไม่มีคนอยู่แถวนี้
ไม่มีไม่มี
ไปดีกว่าอืม ไม่มีคนอยู
ดูดูแบรูปปั้นสีเสีย
่
อุ้ย เด็กๆเด็กๆแสดงว่าพวกเราอะ
รอดแล้วแล้ว
รอดแล้ววิธีนี้ได้ผล
เฮ้ยโดนทางโดน
อืม
เร็วๆคุณเขาเร็วๆคุณ คุณ
สกิลดี
อุ้ยเด็กๆเด็กๆอุ้ยเมื่อกี้อ่ะเรากั้นหายใจอ่ะก็ไม่ได้ผลนะทำตัวเป็นสกิบิดี้เหรออุ้ยใช่แล้วแต่ว่า
ดินไม่นิยมเด็ดเด็ดดินไม่นิยมเด็ดเด็ด
อุ้ยเหรอแสดงว่าเราต้องร้องเพลงนี้ใช่ไหม
ใช่
Skibidi Toilet ไหนเด็กๆลองร้องดูสิ
กิบิดีดำดำดำ yes yes กิบิดีดำดำเฮดเฮด
อุ้ยไม่ผ่านไม่ผ่านเด็กๆต้องเต้นด้วยเนี่ยมันทำหัวแบบนี้ใช่ไหมเต้นไปด้วยร้องไปด้วย
บูม บูมบูม hip hip give it dum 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 yes yes give it dum dum hip hip
เฮ้ยเด็กๆสกิบิดี้มาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย พวกเดียวกัน
ใช่พวกเราในพวกเดียวกัน นี่ สกิบิดี้พวกเดียวกัน
เจอเพื่อนแล้ว
เจอเพื่อนแล้วอุ้ย
นี่ พวกเธอก็เป็นสกิบิดี้เหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ
พวกฉันน่ะเป็นสกิบิดี้
อ๋อได้
รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ
ร้องได้ไหมร้องเพลงได้ไหม โอ้ โอ้ ร้องเหมือนมากเลย แต่ว่า ไม่มีหัวชักโครกแสดงว่าเป็นของปลอม
รู้ได้ไงเนี่ย เด็กๆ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 มานี่เร็วมามีรู้แล้ววิธีที่สี่เราจะทำยังไง
วิ่งหนีแอบ
เรา เราจะต้องไป
แอบสกิบิดี้
ไปแอบสกิบิดี้ใช่แล้วพี่ดีพี่ดีไปแอบกับเตยนะไอติมน้องนายขุนเขาไปแอบด้วยกันไปไปลูกไปไปเร็ว
Skibidi dum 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 discus skibidi dum dum โอ้เจ็บคอ ไม่เห็นใครเลย แสดงว่า เด็กๆ ไปหลบเราแน่เลยโหเจ็บคอจังเลย ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า
ไปเร็วพี่ดีพี่ดีไปเตยค่อยๆมาลูกค่อยๆแอบค่อยๆขึ้นพี่ดีเอาน้องหน่อยนี่แหละเราจะแอบอยู่หลังรถกระบะนี่เอาพี่ดีแอบแอบเร็ว นี่ไม่เห็นแน่นอนนี่เป็นวิธีที่ชาญฉลาดของเรามากใช่ไหมพี่ดีใช่เอาแอบลงไปเลยแอบลงไปเลย พี่ดีหลบดีๆนะหลบดีๆ
โอเค
เตยก็ด้วยเหมือนกันหลบดีๆ
ได้เสียงอะไรแปลกๆ
เอาหัวลงอีกเอาหัวลง
เฮ้ยเอาหัวลงอีกเขาบอกว่าให้เราเอาหัวลงอีกเตย
เอาหัวลงอีก เอาหัวลงอีกเดี๋ยว
เตยเอาหัวลงอีกเอาหัวลงอีก
สักเออหนังนั้นแหละ
เออเอาลงอีก
สกิบิดี้จะได้ไม่เห็น
ใช่สกิบิดี้จะได้ไม่เห็น
ทำไมเสียงแปลกๆอ่ะ
ฮะเฮ้ยใช่อยู่ทำไมเสียงแปลกๆมีอะไรเหรอเตย
เสียงแปลกๆ
เฮ้ยอะไรอ่ะ Skibidi Toilet อ้าวค่อยๆลงพี่เตยพี่ดีเร็วๆลูกเฮ้ยเฮ้ยทำยังไงเนี่ยพี่ดีเร็วเฮ้ย สกิบิดี้ สกิบิดี้ Skibidi เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสกิบิดี้พี่ดีเราวิ่งหนี
อะไร หนีไปได้ สกิบิดี้ดอมดอมดอมดิสเคส
เด็กๆเราต้องวิ่งไปหลบตรงนู้นเร็วเร็วๆเด็กๆเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้เหรอพี่ติมน้องนายมามาเร็ว
ถูกแป้งแล้ว
นี่เราจะหลบตรงผ้านี่แหละมาคุณเขามาเร็วเร็วน้องนายเร็วๆเดี๋ยวสกิบิดี้มาก่อนเร็วๆนายน้องนายอยู่ไหนเฮ้ยน้องนายเราต้องนิ่งๆไว้นะ นี่นี่แหละสิ่งที่เราปลอดภัยเลยใช่ไหมคุณเขา
เมื่อกี้ใบเตยปลอดภัยกับหนูดี
เหมือนเราอยู่ในเต็นท์เลย อะไรนะ
ปลอดภัยไหมคะใบใบเตยกับหนูดี
ปลอดภัยอะไรล่ะสกิบิดี้มาหลบอยู่ด้วย น้องนายน้องนายอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยน้องนายหลบดีๆนะหลบดีๆหลบดีๆ
สกิบิดี้ดอม ได้กินอยู่แถวนี้ แต่ว่า ไม่เห็นเลยหาไม่เจอ อืม
เฮ้ยเด็กๆนิ่งๆไว้นะสกิบิดี้มาแล้ว
ดำดำดำดิสเกตเฮ้ย ยังจะมาร้องเพลงอีก
ไม่เห็นแน่นอนวิธีนี้ไม่เห็นแน่นอนไอติมเข้าไปเร็ว
เฮ้ย ตรงนี้ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มีสิ
ตรงนี้ก็ไม่มี
ใช่แล้ว
เฮ้ยนี่ไงคนหนึ่ง
เห็นจนได้
หนีไปแล้ว
แต่ว่าไม่เห็นไอติมกับขุนเขาแน่นอน
ไม่เห็นคนเลย
ไม่เห็นนะสิหลบอย่างดีเลย
เห็นแต่ขา
ไปแล้วเด็กๆแล้ว เด็กๆเด็กๆวิธีเมื่อกี้อ่ะไม่ได้ผลเลยอ่ะ
มีหนูมีที่หนู
อุ้ย แต่ว่ามันมีมีวิธีวิธีหนึ่งนะเราต้องเอา
จุกกระจุก
ลูกอมนี่ให้สกิบิดี้ใช่มันมีเคยอ่านในหนังสืออ่ะเขาบอกว่าสกิบิดี้ชอบกินลูกอมเอ๊ะเด็กๆแล้วข้างในมันจะกินกันพอไหมเนี่ยมันเป็นลูกเดียวเนี่ย
ยา ให้สกิมิกินด้วย ป๊าป๊า มันมีเยอะมาก
อุ้ยมีเยอะเหรออุ้ยไหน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 
ไม่เธอเธอจากตรงนี้ว้าวเรามาเลือกกันเลยว่าเรา
ว้า ว โอ้โหเด็กๆนี่มันอมยิ้มยักษ์แล้วก็มีอมยิ้มเล็กๆเต็มไปหมดเลยอะหนูเดียสีอะไรลูก
ป้านี้
ชมพูใบเตยสีอะไรคะ
ก็สีส้ม
ชมพู
ชอบสีส้ม
อ่ะ สกิบิดี้นี่เอาลูกอมให้สกิบิดี้เลย
เออเออ
ยศเอ
นี่
เดี๋ยว
อยศเออ
นี่
ฉันเป็นปีศาจสกิบิดี้นะเอ
อีดาอีดามีไหม
อ
นี่ฉันเคยอ่านในหนังสือเขาบอกว่าสกิบิดี้ชอบกินลูกอม
นี่จริงเหรอ
จริง
ดีไหมดีสีเขียวไหม
อืม มันกินยังไงล่ะนี่สีเขียวเอากินสีเขียวก็ดีเหมือนกันนะฉันชอบกินสีเขียวเฮ้ย แต่ว่า ถ้ามันไม่อร่อยนะ ฉันจะกินเด็กๆให้หมดเลย
เฮ้ยอร่อยอร่อยแน่นอนแน่นอนใช่ไหมไหนใครกินแล้ว confirm หรือยังว่าอร่อย
ก็ตรง
โอ
เป็นยังไงเป็นยังไงเธอลองชิมดูสิสกิบิดี้
้ น่ากิน อืมอร่อย
ยั ง
อืม
เป็นยังไงบ้าง
อืม ไม่ใช่
เราเตรียมวิ่งนะเราเตรียมวิ่งเลยนะเด็กๆทำไมอร่อยเนี่ยอร่อยไหมเนี่ย
อร่อย
เนี่ยแสดงว่าวิธีที่ห้าเนี่ยวิธีกินลูกอมเนี่ยได้ผลจริงๆเลย คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆ
สกิมินี่ไม่มีจริงนะคะ
มีแต่ในเกมนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะคะสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวกัน
ว้าย